พี่น้องตอนนี้ไฟกำลังอัดจารบีลูกพ่วงครับผม กำลังอัดจารบีลูกพ่วง นี่นี่สำหรับมือใหม่เด้อพี่น้องเด้ออันนี้เขาเรียกว่ากอกจารบี เจ้ากอกจารบีบ่ได้เจ้าอัดลูกอัดจารบีบ่ได้เด้อพี่น้องสำหรับมือใหม่มาเตือไปสมัครงาน เตือไปสมัครงานบริษัทใดที่เขาบ่ให้ไปอัดข้างนอกนะพี่น้อง นี่เอามือล้วงลงไปแบบนี้ ปั่นปั่นปั่นแบบนี้ กรอกลงไปแบบนี้เขย่าเขย่า เขย่าเขย่าไปแบบนี้พี่น้อง เคาะเคาะเคาะนิดนึงนิดนึง อืม ล้วงลงไป หลายโพดวะ ถ้ามันติดมือก็ใส่น้ำแป๊บนิดนึงพี่น้อง ถ้ามันเริ่มติดมือแล้วใส่น้ำแป๊บนิดนึง นี่ใกล้จะเต็มแล้วเนี่ย ใส่ลงไปแบบนี้ เรียบร้อยเป็นอันว่าเสร็จสิ้น ประกอบฝา ปลดหาง พร้อมอัด นี่พี่น้องเรียบร้อย ง่ายๆ ระบายลม โอเคพร้อมอัดแล้ว ดึงหางเกิด อันนี้คือวิธีเบื้องต้น อันนี้วิธีที่ง่าย อันนี้แบบง่ายพี่น้องเนี่ยนะใช้ก้อนหินกระโดดตรงนี้หนึ่งอะ อันนี้คือวิธีที่ง่าย บ่ได้เปื้อนพี่น้อง ทำความสะอาดกระบอกออกก่อน เอามาจุ่มน้ำแฟบแบบนี้ นี่จุ่มน้ำแฟบไปแบบนี้ ทำความสะอาดกระบอก ทำความสะอาดปากกระบอกก่อน แบบนี้พี่น้อง นี่ ปวดหางลงไป โอเคเริ่มเอาปากกระบอกจุ่มลงไปแบบนี้เห็นมั้ยเนี่ยเอามาตะกล้อง เออปากกระบอกจุ่มลงไปแบบนี้กระบอกจุ่มลงไปแบบดึงหางดึงหางมองนี่ดึงหางมองนี่ จุ่มลงไปวืบ โอเค เรียบร้อย บ่ได้กรอกยากพี่น้อง เต็ม เต็มเปี้ย เป็นไงมาทานบ่พี่น้อง ติดมือหน่อยหนึ่งพี่น้องโอเค ประกอบหาง ผ้าสูบน้ำเสร็จออกพี่น้องผ้าสูบน้ำแป๊บห่อเนี่ยมันจะบริเปื้อนมือเขาเวลาเขาไปอัด เรียบร้อยพร้อมอัด เต็มเลยพี่น้องเนี่ยอย่าว่าอีดึงหางให้เบิ่งน่ะเห็นบ่เต็ม นี่ เต็มพร้อมอัด มาตรฐาน